ประมาณลูกปลาคดตุกเนี่ยสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็สบายดีออยดตอนเช้าๆนะทุกคนเลยตอนนี้เวลากับประมาณหกโมงนะทุกคนเลยแค่เอาโอกาสิดงใออกไปสิ่ธิเบดสิดเบ็ดบอยู่เทลตรงหน้านะทุกคน คนกับสีเสาตกเนี the ่ยมึงนีปกติหาตกแต่เช no like ่าคนนี้พนกันได้ทุกคนนี้เบ็ดทุกคนนี่แหละสิบแผงเลาะสิบเบ็ดอยู่แถวนี้เลยทุกคนเลยพอทางลุ่มลุ่มนามมนมีหวยทุกคน ขี้ลายปีนี้ทุกคนเลยตาหนี้แห้งขี้ลายเอาจะมาซิดเบ็ดแถวนี้เลยทุกคนเลยแถวเวน้อยนี่แถวนี้ก็เป็นตาหน้ามาืาเลยทุกคนเลยแต่ว่าขาดเลยขาดประมาณปีนี้ให้ขาดลายนี่แต่ก้าแต่ เต่เาเาก็บได้ขาดปนดันใดเลยทุกคนแต่เก่ายัางปีกายนี่ยังเห็ดหนาอยู่แถวนี้ปีนี้เห็ดบ่อใดเลยดำบ่อใดเลยขาดเลยสองตาครับทุกคนขาดและก็อีตาเทิงพ่นตาเทิงกับซองตาเห็ดใหม่เห็ดเห็ดเนี่ยถ้าก็เห็ดปีกายนี่ตาเทิงนะทุกคน ตาลุ่มี่ก็ะเม่นนี่แต่ก็เอาใหดเป็นนา,าเว่นมดสิบปลายล้านผู้ใดทุกคนในสองตาสองตาตัวนี้บัวสิเปลียงใดหรือบอ่อปีสิมานี่ทุกคนตอนนี้ก็อะไรหอดสถานทีบ่อนที่เฮาจะซิดเบ็ดและทุกคนนี่ เมืกีนี่ว่าสิไปซิทยอยู่แถวแคมหน้าทุกคนแต่ว่าน้ำมั่นใส่ก็เลยได้มาซิทยอยู่ห่วยใหญ่ห่วหยเซจูนซองนะทุกคนได้ตัวนี้นะเบ็ดของเขาก็เอามาแต่สองล่างนะทุกคนได้ไมือเนื้อกันนี่ะเ,เนื้อเบ็ดก็สิเอาลูกเอาลูกต่อน,ะนี่แหละทุกคนเนียเพราะว่าเขาจะเอาติดดีลูกต่อนี่ ที่ใช้ปะไว้ในี่ก่อนเลยทุกคนขันตัวใดป่ากินน้ำก็สิไดเห็นนั่นแหละเพราะว่ามันตีง่ทุกคนเลยปลาติดเลยทุกคนเลยะน,นะรุดแล้วหรือยังอน่าจะรุดแล้วทุกคนเลยสงสัยปลาน่อยมันสวบมากินิจริง นุดแลว้วทีงก็บอยเหงงบันไดทตกนเคันเบ็ดแล้นะอันนะมึง้ปาปาน่อยทุกคนเลยปุติดเบ็ดแล้วเลยนี đẩy leo đẩy leo đẩy leo đi ừ. bôi nhảy nữa tụi con đi Màn leo màn leo để tôi nâng này, tụi con đi đó chỉ nói chỉ để tôi nhảy con đi những đấy <laughs> ừ. ติดอีกแล้วทุกคนนี่ยรางที่สองเนี่ยทุกคนฮะชงสัยปานาหคือเกาเนี่ยทุกคนเนี่ยน้อยทุกคนตัดคิดนีนะที่สุด

มานลูกปลาคดทุกคนนี่นี่นะลูกปลาคด Nút ta lọt tụi mình Một tít bếp ta nôi Tiếng ít tụi con ơi Mưa vô xịt típ dù bò Tiếng tụi con ơi Mưa vô xịt típ dù bò จะติดแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวสิป้ายมันติดโดนๆก่อนมันมากหลุดนะทุกคนเลยนี่โอ้โหลุดหรือเปล่าโอ้ยหลุดอีกแล้วทุกคนเลยน่ะเงยจนสิมดเลยวะนี้ เนี่ก็สิมืดแล้วเด้อมื้อนี้ทุกคนเดุ้ดตลอดบึงสิยบงตนี้ก่อนทุกคนเด้เห็นสายเบ็ดตงอยู่ติดแล้วทุกคนติดแล้วน่นอนแล้วตัวนี้ ทุกคนไหนแล้วนี่นเ่อสิติดปอแห่งทุกคนเลยนี่นะปลาทรับนี่แหละมันยังอยากติดปันใดคันปลาแญ่เนี่ยมันสวบกินติดไว้ทุกคนเลยพวก็ไนดสามสีโตทุกคนเลยเหนื่อจนสิมุดเลยตอนนี้ก็ได้ออกจาก บ่อนที่ว่าเขานั่งซิทเบดท่านทุกคนนี่เพราะว่าเหนื่อเขาเมื่อก่อนเลยได้ออกมาซิทเบดจะตากอะไล่อย,อยู่ด้ทุกคนนี่แต่ว่ามันบระจับเบ็ดเห้องนะเพราะว่าป่าน้อยมันได้กินแต่เหนื่อแล้วมันก็สวกแต่เหนื่อแล้วมันบริเวณทิศเบ็ดนะทุกคนนี่ก็เลยเห็นเอาอะไรหลายมื่อนี้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิจโจไว้สักทีก่อนโอกาสหน้าพอกันใหม่นะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจรทุกคนทีมสี่ทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่ที่ต,ติดตามและรับชมจนจนจบพีน่น้องขอให้อยู่ดีมีมสุขทุกคนทั้งนี้นะเอาบา,บายบายโอกาสหน้าพขอกันใหม่